สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับรายการ
เข้าข้อครับผม
สวยงามครับ อีกเช่นเคยวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะตามหน้าปกเลยก็เป็น
ครับ
Pan Balancer Touch X T F
ครับผม
เป็นปุ่ม Turf แล้วนะ
ใช่แล้วนี่ดูจากกล่อง
อ่ะ ครับก่อนจะไปชมก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราสักหน่อยแล้วกัน
ครับ
ครับไปไปชมกันเลยนี่
ไปฮะ นี่หน้ากล่องก็มีโกอุ้มอยู่
ใช่ในกล่องก็ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรฮะ
นะประมาณนี้ ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นนี่ฮะปุ่ม ที เอฟ นะหรือ Turf นะ
ครับผม
สายสำหรับเออคนเข่าไม่ค่อยดี หรือเล่นหญ้าเทียมเป็นประจำ
<laughs> นี่ นี่สายสุขภาพ
เดี๋ยวบอกราคาก่อนเลยกัน
ครับ
ตัวนี้ราคาอยู่ที่ราคาเต็มอยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบ
ใช่ ไม่ถึงพันนะรุ่นนี้
ใช่
ครับผม
ตอนนี้แอบบอกแล้วกัน
ครับ
ตามซุปเปอร์สปอร์ตลดราคาอยู่
ใช่แล้ว
ตัวนี้ได้มาหกร้อยบาท
เดี๋ยวมาอ่า
เราเราไม่ได้สปอนเซอร์นะ แต่
ครับ
มาชี้เป้าให้ดูแล้วกันเผื่อใครสนใจไปดูตามซูเปอร์สปอร์ตนะ
ใช่ อือฮึ ครับผม
ครับ ไปไปชมกัน
อือฮึ
เราไปดูกันที่
upper ก่อน
upper ทั้งตัวเลย
นี่
มันเป็นชิ้นเดียวเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ฮะตั้งแต่หน้ายันหลังเลย
ใช่ไหม อืม
คือแบบไม่มีไร้รอยต่อ
ครับ ด้านหน้าก็จะเป็น
ครับ
เรียกว่าเป็นการเซาะร่องลงไป
ใช่ เป็นแบบหกเหลี่ยมอ่ะ
ใช่ไหม
เป็นลายหกเหลี่ยมอ่ะสองร่องเต็มไปหมดเลย
อืม แต่ตัวนี้วัสดุมันก็จะเป็นหนัง พี วี ซี
ครับผมใช่แต่พีเป็น
นะฮะ
พี วี ซี ที่ต้องบอกก่อนว่าตอนจับครั้งแรกผมรู้สึกว่ามันนุ่ม
อืม อ่าใช้ได้เลยอ่ะ
นุ่มกว่ากว่า พี วี ซี ทั่วไปอ่ะ
อืม
อ่า
เนี่ย
ใช้ได้ใช้ได้
พอผมกดเห็นว่ามันจะมีความแบบ เออ
อ่า นี่
มันไม่ใช่เป็นแบบแผ่นแข็งๆทั้งแผ่นอย่างนั้น
ใช่ปกติ พี วี ซี ที่แบบเราเจออะเวลากดมันจะบุ๋มแล้วเป็นเหมือนรอยยับนิดๆอะไรเงี้ย
อืม ครับ อืม
แต่นี้นี่บุ๋มก็
อืม
นิ่มๆเลย นี่เหมือนกัน
ต้องบอกว่าตัวไอ้วัสดุเนี่ย ตั้งแต่ข้างเท้าถึงด้านหน้าเนี่ย บางนะ ถ้าจับด้านในเนี่ย
ครับ ใช่
เออ โอเคเลยสำหรับผม แล้วก็มีบุนวมข้างในไว้ให้
อือฮึครับอีกหนึ่งชั้น
ก็จะนุ่มๆหน่อย อ่ะ อ่ะไปดูข้างเท้าด้านนอกก่อนแล้วกันนะ สักหน่อยอ่ะ
อ่าฮะ
นี่ ก็จะเป็นลายนี้ครับ สองขีดนะ ของแพนนะ
ใช่แล้ว
แล้วด้านท้ายก็จะเขียนว่า Balancer Touch X นี่
ครับ
ก็ล้น
นี่ชื่อรุ่นไป
ๆนะครับ อ่ะ
อือฮึ
ข้างเท้าด้านในสักหน่อย ตัวนี้ดีเทลค่อนข้างจะไม่ค่อยเยอะมาก
อ่า ไม่เยอะไม่เยอะ
อืมอืมวันนี้เอามาให้ดูสำหรับสายแบบนะงบน้อยๆงบอ่าประหยัด
เขาเรียกว่างบประหยัดงบประหยัดอ่า
ใส่เล่นหญ้าเทียม
ตัวนี้ก็จะเขียนว่า Dynamic Skin นะฮะ แล้วก็มีนั่นแหละ
ครับ
ขีดสองขีดของแพนครับผม
อืม อ่ะไปดูเกราะส้น
อือฮึ
<laughs> เรียกว่าเกราะส้นได้ไหม ความแข็งอยู่ประมาณนี้ นี่นี่ผมพับให้ดูเลย
อ่า
นี่นะ
อ่าใช่
แต่ไม่ได้แข็งมากขนาดนั้น
อ่าฮะ
นะครับ นี่
โอเค
ด้านท้ายก็จะมีโลโก้ Pan แล้วก็ตัวอักษรนี่ประมาณนี้
ครับ
ครับ อ่ะ หลังจากดูด้านส้นไปแล้วเรามาดูลิ้นสักหน่อย
ครับ
ลิ้นก็เป็นชิ้นแยกออกมานะครับ
นี่
นี่
ใช่
มีตาโลโก้แพนอืม
โลโก้แพน นี่ตาเสือ
ข้างในก็จะบุคล้ายๆกับขอบ ขอบนี้เลย
อ่าฮะ
ขอบรองเท้าเนี่ยอ่า
นี่
เป็นเหมือนผ้านะ
ใช่
ข้างในนะครับ Made in Thailand
นี่ ครับผม
เรามาดูขอบบุข้างในหน่อยดีกว่านี่ขอบรอบๆเนี่ย
อือฮึ นี่
อืมมีความนวมๆหน่อย
อ่ามันจะมีความนวมนิดนึงก็คือบุขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง
อ่าใช่ใช่
ระหว่างระหว่างด้านหน้าอ่า
ใช่
ครับผม
ประมาณนี้ แต่โอเคพอพอมันเป็นสีขาวเนี่ยก็มันจะดูเลอะง่ายหน่อย
ครับผม
นะครับประมาณนี้
ไป
ซอฟถอดไม่ได้นะ
อ่าครับ
ไม่ได้ไม่ได้
สอดไม่ได้ไปที่
ครับ นี่
พื้นดีกว่า
ชุดพื้นนะฮะ นี่ ก็เป็นปุ่ม Turf ของ Pan นะ
ครับ
นี่เราถ่ายให้ดูแล้วกันว่าประมาณนี้
ใช่ผมว่า
รูปลักษณ์ทรงมันจะออกกลมเล็กกลมใหญ่
เออพื้นก็ทำสวยนะผมสำหรับผมผมว่าสวยนะ
อืม อืม
เออ
อืม ตอนแรกอะที่ผมสัมผัสปุ่มอะ
มันเหมือนแข็งแข็งเหมือนกันนะแต่ไม่รู้ว่าแต่พอไปอยู่บนหญ้าเนี่ยหนึบมากเลย
แข็งเลยนะ เอาหนึบเนี่ยอ่าเนี่ยลองถ่ายให้ดูหนึบหนึบหนึบเลย
หนึบเลยอ่ะ หนึบเลยฮะ
เพราะนั้นเอามาเดินนู่นนี่นั่นนะผมว่าอาจจะไม่ค่อยเหมาะนะ ปุ่มมันแข็งนะเออ
ใช่ใช่ใช่ถ้ามาเดินแบบพื้นทั่วไปอ่ะ
ใช่
มันอาจจะไม่เหมาะแล้วก็ผมว่าถ้าไปโดนพวกขูดพวกถ้าเดินพื้นปูนปกติมันอาจจะสึกง่ายนะ
อืม ใช่ใช่
ถ้าแบบแข็งแข็งอย่างเงี้ยเออ
ปุ่มที่ให้มาดีนะเนี่ย
ใช่ใช่แต่มันมันถ้าสำหรับพื้นหญ้าเทียมอ่ะเตะอะผมว่าพื้นโอเคเลย
ครับ อย่าง เนี่ยถ้าเราวางกับพื้นนะคุณจะเห็นว่ามันจะมีส่วนเกยออกมาแค่แค่นี้
อ่าฮะ
มันเรียบขนาด
อ่าอ่าฮะ
เท่ากับพื้นเลยเออเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องแบบพวก
คิด
เข่าเข่าอะไรเงี้ย
เออนี่
ใครเล่นหญ้าเทียมประจำนะผมว่าหาซื้อมาดีกว่า
ใช่
ประมาณนี้แบบงบน้อยด้วยใส่เล่น
เออ
แพนก็ถือว่าโอเค แล้วราคาช่วงนี้แบบที่บอกกำลังลดอยู่รีบไปดู
ครับผม ใช่แล้ว
นะครับ
ครับ
นะฮะวันนี้ประมาณนี้แล้วกันเอาจริงก็ผมว่าถือว่าก็คุ้มนะในราคาประมาณนี้นะเออน่าใช้นะครับ
ครับผม ใช่
ใครมีปัญหาเรื่องเข่าอะไรก็ลองดูแล้วกัน
ลองดูว่าเปลี่ยนจากปุ่มสตาร์ทมาเป็นปุ่มนี้ได้
อืมอ่าตามนั้นนะครับ
ครับ ครับ
วันนี้ก็หอมปากหอมคออีกเช่นเคย
ครับผม
นะฮะก่อนจากกันก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราหน่อยแล้วกันนะ
ครับ
ครับสำหรับวันนี้ข้อข้อต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ